มีอยู่สองคนที่โทรหาแอนอรดี คันอยู่ในบ้านหลังนี้ บอกอายกับเจ้า โทรแบบว่าอยู่ไสนี่ เจ๊เจ๊อยู่ไสนี่เอาก็อยู่นี่ล่ะก็เลย
โอ๊ย คัน เฮาบ่โทรก็สิว่ามันบ่โทรเนาะ
น่ะ นำหากันไหม
ว่าคนเฮาน่ะน้องแอนเคยโทรแล้วบ่โทรมันก็ผิดปกติได้บัดนี้
อืมน่ะ
อีหลีเด้มีความรู้สึกว่า
นอนหมายถึงบอกให้ฟังว่า น้องอยู่ในบ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปไส
เอาแต่เจ้าของอาบน้ำมื้อคืนน้องอาจมาเคาะประตูเจ้ เอามื้อคืนนี่ละมา น้องแอนเข้าไปฟิบเดียวแป๊บเดียว
มาน้ำหาบ่
แม่น บัดนี้ถามว่ามีงานหยังบ่บ่ ถามหาซื่อๆว่ะ เพราะว่าน้องแอนต้องได้เข้าไปอาบน้ำเขาว่าก็เลย ออก
มากินข้าวไหมล่ะ อยู่ไสนี่ เอา มาแม่มาแม่
ไปอาบดิ
เออ